And she strongly supports sanctuary cities like in San Francisco,
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ เบย์ฟรอนต์ พาร์คใน downtown เมืองไมอามี่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่เห็นอยู่ ข้างหลังนี้เลยนะคะ
where Kate Steinle was killed
โดนัลด์ทรัมป์ค่ะผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
by a five-time deported illegal immigrant.
จากพรรคริพับลิกันนะคะ
ทรัมป์มาเนี่ยทำให้เกิดความแตกแยกมากขึ้นในสังคมอเมริกันในเรื่องของแนวคิด อุดมการณ์การใช้ชีวิต อาจจะทำให้จุดมืดที่เราไม่ค่อยเห็นมันได้ออกมาอยู่ที่แสงสว่าง
ข้างหลังนะคะปะทะกันนะคะ น่าจะเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ When it's over here to do 33,000, you're corrupt. What is wrong with you guys? How are we corrupt? Not you, they are. Okay. How is that? I see she is not corrupt, but how do you stand by someone who sexually assaulted women?
ชื่อธันย์ชนกจงยศยิ่งนะคะ เป็นบรรณาธิการบริหารสายงานข่าวต่างประเทศของสถานีข่าว TNN ช่อง 16 ค่ะ ในช่วง 4 ปีที่แล้วนะคะ เราไปลงสนามข่าวนะคะที่สหรัฐกัน ถ้าดูจากภาพภายนอกทุกคนก็คิดว่ายังไงฮิลลารีคลินตันชนะการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับผู้ที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์กันค่ะ
เราเลือกไปที่ฟลอริดาและความโชคดีของเราเนี่ยก็คือมีทรัมป์ไปลงพื้นที่หาเสียงในโค้งสุดท้ายพอดี มันน่าแปลกใจนะว่าภาพที่เราเห็นว่าทรัมป์เนี่ย น่าจะเป็นคนต่อต้านผู้อพยพ แต่อย่างที่เราไปฟลอริดาเนี่ยแม้กระทั่งนั่งรถแท็กซี่ที่ดูเป็นคนเชื้อสายละตินเนี่ยคนขับรถแท็กซี่ยังบอกเลยว่าเฮ้ยชอบโดนัลด์ทรัมป์นะ คือมันก็เราก็ทำให้เราเห็นแล้วว่ามันมีคนอเมริกันจำนวนมากเลยที่เขาชอบโดนัลด์ทรัมป์ขนาดนี้ มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราไม่มาลงที่สนามข่าวเองเราก็ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเรามองจากภายนอกจากประเทศไทยเราคิดว่าทรัมป์ไม่ปกติ คนอเมริกาที่ไหนจะไปเลือกเขา ในสมัย 4 ปีที่แล้วเนี่ยทำงานกับ Spring News แล้วก็เป็นช่วงที่ Spring News มีความร่วมมือกับ CNN พอดี เพราะฉะนั้น CNN ก็เลยล่ะมีโควต้าให้สามารถเข้าไปในงานของ Hillary Clinton ได้ใน election นั้นของเขา หลังคาใช่ไหมของศูนย์ประชุมนี้มันเป็นแก้ว แล้วมันก็เป็นมีภาษาอังกฤษที่เป็นสำนวนใช่ไหมคะว่า break the glass ceiling ใช่ไหมคะ คือเราจะทะลุเพดานแก้ว เพราะว่าผู้หญิงจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐประเทศทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งของโลก มันก็มีความธีมของมันนะก็คือตื่นเต้นละ ทุกคนก็เตรียมฉลองแล้วล่ะ แล้วก็ในศูนย์ประชุมเนี่ยสื่อเนี่ย1.8 ล้านเลยนะ สื่อเยอะมาก ผู้สนับสนุนที่มารอกันอยู่ที่นี่ก็มีอารมณ์ผิดหวังนะคะแล้วก็เสียใจมากเลยทีเดียวค่ะ จากผลการเลือกตั้งที่พลิกออกมานะคะ กลายเป็น นางคลินตันนั้นไม่สามารถก้าวมาเป็นประธานาธิบดีผู้หญิงคนแรกของสหรัฐได้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเราติดกับความเศร้าโศกอยู่ที่ของฝั่งฮิลลารีคลินตันแล้วเราก็เห็นบรรยากาศคนร้องห่มร้องไห้อะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเขาเชียร์กันมาก
I've been alive for 12, 11 presidents, and I've never seen anything like him. And I understand why the world is terrified that he's now going to be the president of the United States.
มีผู้คนออกมารอรับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ จะได้ยินเสียงเชียร์กันตลอดสองข้างทางค่ะ
แต่หลังจากสาบานตนแค่วันเดียววันรุ่งขึ้นน่ะมีประท้วงใหญ่ Women's March คนออกมาเป็นแสนคน
ฟังการกล่าวสุนทรพจน์บนเวทีของแต่ละคนนะคะ ดูเหมือนว่าจะมาเพื่อต่อต้านทรัมป์กันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าคนมาเยอะขนาดไหนค่ะ
ก็มีการเปรียบเทียบว่าคนออกมาประท้วง Women's March เนี่ยมากกว่าจำนวนคนที่มาดูหรือว่ามายินดีกับที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ สาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยคนอื่นๆเจอแบบนี้ไหมอะที่มีการประท้วงควบคู่กับการฉลองชัยชนะของตัวเองอะ
คนที่สร้างปัญหาแคมเปญกับยูเครนน่าจะเป็นทรัมป์มากกว่า เพราะว่าพยายามไปติดสินบนรัฐบาลยูเครนให้ใส่ร้ายเขา แต่ท้ายสุดเนี่ยรัฐบาลยูเครนก็ไม่ให้ความร่วมมือไบเดนก็ยังพลาด
ถ้าดูจากวันนี้นะ ถ้าดูจากวันนี้ น่าจะแพ้ ถ้าดูจากโพลเพราะว่าความแตกต่างของโพลรอบนี้กับโพลรอบที่แล้วเนี่ยมันต่างกันตรงที่รอบที่แล้วเนี่ย ชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะมาจากการที่เขาใช้ Big Data ใช่ไหมเขาใช้ข้อมูลเรื่องของแบบการวิเคราะห์ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงแบบเชิงลึก แล้วตอนนั้นน่ะเดโมแครตไม่ทันเดโมแครตคือการหาเสียงแบบดั้งเดิมแบบแต่รอบนี้เดโมแครตเนี่ยใช้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโพลเนี่ยรอบที่แล้วนำรอบนี้นำ ถ้าเดโมแครตกลับมาใช้กลยุทธ์ในการหาเสียงโดยการใช้ข้อมูลอ้างอิงเยอะแบบนี้ในเชิง stat เนี่ยมันมีโอกาสที่โพลจะไม่พลิก กับอีกประเด็นหนึ่งคืออยู่ที่กลุ่มที่มีสิทธิ์ออกเสียงในบางกลุ่ม อย่างเช่น เยาวชน คนรุ่นใหม่ แล้วก็กลุ่มคนชาติพันธุ์โดยเฉพาะคนที่เป็นblack voters รอบที่แล้วเนี่ยโพลนำมาก็จริงอ่ะแต่รอบที่แล้วคนไม่ออกไปเลือกตั้งอ่ะแล้วมันก็ทำให้ตรงนี้ฮิลลารีแพ้การเลือกตั้งด้วย เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าคนกลุ่มนี้ออกมายังไงโพลก็ไม่น่าจะพลิก ถ้า Fox News ยังบอกว่าทรัมป์แพ้เนี่ยเพราะว่า Fox News ทำโพลล่าสุดไบเดนนำทรัมป์12 จุด แล้วทรัมป์ก็ทวีตข้อความว่า Fox News คือ fake news
นี่เป็นคำพูดของทรัมป์นะคะ แต่ของนายไบเดนเนี่ยที่บอกว่าเขาคือประธานาธิบดีของอเมริกาก็คือ
คิดว่ามันเปลี่ยนลักษณะข่าวต่างประเทศไปเลยนะ เอาในลักษณะว่าเราทำข่าวต่างประเทศก็มา10กว่าปีแล้ว แต่เดิมคอนเทนต์ข่าวต่างประเทศอ่ะมันคือคอนเทนต์ niche คนอาจจะบริโภคไม่มาก เวลาผู้บริหารสถานีไม่ว่าสถานีไหนก็ตามเนี่ยก็จะอ่ะต่างประเทศไม่ค่อยมีคนดูหรอกเราจะได้ยินอย่างนี้มาตลอดนะจากผู้บริหารหลายคนว่ามันเข็นไม่ขึ้นนะไม่มีคนดูมันไกลตัว ถ้าอยากจะเล่นข่าวต่างประเทศต้องทำให้มันใกล้ตัวสิใกล้ตัวยังไงเอาเชื่อมกับไทยให้ได้มากที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วข่าวต่างประเทศเนี่ยต่อให้ไม่ได้เชื่อมกับไทยอ่ะมันก็เป็นความรู้มันก็เป็นความรู้background ให้กับผู้คนได้ เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศอ่ะบางทีมันวนมาเกิดขึ้นที่ประเทศเรานะ
จะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีที่ดีเท่าไหร่สำหรับประเทศนะคะ แต่ว่าก็ยอมรับผลการเลือกตั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า